สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไอซ์ ปรีชญา เปิดใจร่ำไห้ ยอมรับสั่งซื้อไซยาไนด์มาเอง จากกรณีที่ก่อนหน้านี้บังอร พงษ์ธนานิกร แม่ของดาราสาว ไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร ได้ยอมรับว่าไอซ์เป็นคนสั่งซื้อไซยาไนด์มาจริง โดยซื้อมาเมื่อวันที่ 25 เมษายน และได้รับของวันที่ 27 เมษายน ส่วนสาเหตุที่ซื้อมานั้น เนื่องจากที่บ้านมีปัญหาของสัตว์เลื้อยคลาน ทั้งงู ทั้งตัวเงินตัวทองเข้ามาในบ้าน และพยายามหาอะไรมาโรย มาไล่ ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดที่ซื้อไซยาไนด์มา เพราะจะมาไล่งูเห่า สัตว์เลื้อยคลานที่บุกเข้ามาในบ้าน เพราะด้านหลังบ้านมันทรุดทำให้พวกงูตัวเงินตัวทองเข้ามาในบ้าน มากัดหมา มากัดกันเอง พยายามโรยทุกอย่างแล้ว ก็ไม่สามารถป้องกันสัตว์มีพิษเหล่านี้เข้ามาในบ้านได้ ไปเสิร์ชเจอว่าไซยาไนด์สามารถไล่ได้ ตอนแรกไม่รู้ว่าจะสั่งจากไหน เพราะเป็นยาอันตราย แต่สุดท้ายก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ ล่าสุดวันที่ 5 พฤษภาคม ไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร ได้ให้สัมภาษณ์รายการโหนกระแส ถึงการสั่งซื้อไซยาไนด์โดยยอมรับว่าเป็นคนสั่งซื้อไซยาไนด์เอง และได้ร้องไห้กับทางแม่หลังจากมีข่าวออกไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ